พี่เคยดูหุ้น EGCO ป่ะ EGCO
โอเอ็กโก้
อ่ะลองดูแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นกับหุ้นอุด สี่ ไม่รู้มันนานเท่าไหร่แล้วอ่ะลองถามมาก่อนแล้วกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับหุ้น EGCO ราคายังหลับไหลไม่ยอมตื่น วันนี้ราคายังอยู่ที่182
อ๋อยังหลับอยู่ยังหลับอยู่
บาท นักวิเคราะห์ให้ราคาเป้าหมายที่296 บาท โอ้โหเยอะนะ ยังมีupside อีก 62.64% หุ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่นักลงทุน VI ควรเก็บ
อืม <coughs> เอ่อ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า เราใบ้หุ้น ไม่ได้ <laughs> เชียร์หุ้นไม่ได้ นะครับ อาจจะบอกเป็นหลักการก็แล้วกัน คือเหมื
ใช่ใช่ใช่
อนให้ราคาของ ที่โบรกเกอร์เขาให้ราคาเป้าหมายเนี่ย แล้วก็มาคิดกับปัจจุบันว่ามี upside 62%และอันนี้คือเป็นส่วนลดได้เลยหรือเปล่า
ครับ อืมโอเค <coughs> คือก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าครับว่า
ครับ
จริงๆแล้วนะครับ VI เนี่ยเราลงทุนหุ้นได้แทบทุกประเภทนั่นแหละ นะครับ ลงทุนหุ้นได้ทุกประเภทนั่นแหละนะ คีย์เนี่ยพี่ยังคิดว่ามันก็อยู่ ใน3ข้อเดิมอะเบิร์ตมันไม่มีอะไรหนีข้อนั้นนะครับ
ครับ
<coughs> คือเราก็เลือกหุ้นดีที่เราเนี่ยมีความเข้าใจเขามากๆจำได้ใช่ไหมตอนแรกอะ <coughs> นะครับว่าข้อ 1.1 อะนะว่าไอ้คำว่าหุ้นดีแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาจริงๆนะครับ คือบางครั้งเนี่ยพี่เข้าใจว่า <coughs> หลายๆคนเนี่ย เข้าใจคำว่าหุ้นดีเนี่ยผิวเผินมากๆนะครับ เช่น <coughs> บอกว่าเนี่ยโรงไฟฟ้าไงโรงไฟฟ้าดียังไงโรงไฟฟ้าก็คือเนี่ยได้สัญญาจากรัฐใช่ไหมครับแล้วก็จ่ายไฟอย่างสม่ำเสมอเงี้ยดีมากเลยนะพี่ก็เห็นด้วยว่ามันดีจริงๆนะครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่พี่คิดว่านะเบิร์ตหลายๆคนเนี่ย ที่ลงทุนหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ย ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วโรงไฟฟ้ามีอายุ
อืม
<coughs> นะครับ อายุที่ว่าเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นอายุสัมปทานนะครับเช่น25ปีถึง30ปีประมาณนี้นะครับ
ครับ
คำถามคือต้องถามต่อว่าอันข้อนี้ก่อนที่คุณจะลงทุนหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยคุณเข้าใจมันจริงหรือเปล่า
อืม
เข้าใจมันจริงหรือเปล่าว่า <coughs> สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเอ้ยราคาเนี่ยหุ้นเนี่ยมันควรจะเป็นอยู่ตรงนั้นควรจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคำถามคือ <coughs> เข้าใจไหมว่าโรงไฟฟ้าแต่ละโรงเนี่ยมีเขาเรียกมีกี่โรงในเครือเขานะครับแล้วก็มีอายุสัญญาเนี่ยเหลือเท่าไหร่ อายุสัญญาเหลือเท่าไหร่นะครับ <coughs> ประมาณนี้ คำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าอายุสัญญาเนี่ยมันหมดลงจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เบิร์ตคิดว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องไปประมูลใหม่เนี่ยครับ
แล้วโรงเก่าทำไงเอาโรงเก่าก่อน
ประมูลสัมปทานใหม่ โรงเก่าอะ
โรงเก่าสิ
โรงเก่าทำไงขาย
ขายเป็นอะไรอ่ะ โรงเก่าก็ต้องมีที่ดินมีอาคารมีสิ่งปลูกสร้างมี
ไม่รู้ขาย
โรงงานมีอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่เออทำอะไรอ่ะ
นั่นสิ
ก็น่าจะขายได้อย่างเดียว
<coughs> ใช่อ้าวทางดังนั้นเนี่ยคำถามคือเรามองว่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นรายได้ที่เป็น recurring จริงไหมจริง
อืม
แต่มันก็มีอายุสัญญาไง และเมื่อหมดอายุสัญญาเนี่ยมันจะ recurring ต่อไหมมันก็ไม่รีแล้วไง
อ่า
ก็ต้องขายเศษเหล็กไปอ่ะว่างั้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขายซากเขาเรียกขายซากนะครับ แต่ <coughs> โอเคละอาจจะมีที่ดินที่ยังมีมูลค่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยสิ่งก็อย่างที่บอกว่าสิ่งพวกนี้เราต้องเข้าใจมันจริงๆว่า คือมันจะแตกต่างกับธุรกิจอื่นๆนะเบิร์ตเช่นธุรกิจสมมุติว่าเป็นธุรกิจทำการค้าละกันนะครับธุรกิจทำการค้าเนี่ย ทรัพย์สินส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นของเขาและเขาก็ไม่ได้มีอายุสัมปทานที่เขาจะสามารถประมูลมันต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเขาก็สามารถขายได้ forever ว่างั้นเถอะตราบชั่วฟ้าดินสลายอ่ะนะจนกว่าเขาจะไม่เจ๊งไปอ่ะนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เขาเนี่ยสามารถสะสมลูกค้าได้เรื่อยๆใช่ปะสะสมลูกค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆสะสมไป50ปี100ปีก็ได้
อืม
แต่ <coughs> โรงไฟฟ้าเนี่ย บางทีมันไม่ใช่ไงมันมีเรื่องของอายุสัญญาแล้วถ้าเกิดว่ามันมีขนาดโรงไฟฟ้าที่มาเกี่ยวข้องอีกในอดีตเนี่ยอย่าง EGCO เองเนี่ยหรือราชบุรีเองเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า IPP นะครับ <coughs> ก็คือ Independent Power Producer นะก็คือเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
ครับ
ใหญ่มากๆอ่ะใหญ่มากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันหมดอายุขึ้นมาเนี่ยรายได้เนี่ยก็จะหายไปฮวบฮาบเหมือนกัน นะหายไปฮวบฮาบเหมือนกันคือในมุมมองของพี่พี่มองว่า
อืม
หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นเหมือน นึกก่อน เป็น เหมือน
Financial Project
financial project
เออ
financial project นะครับ
ครับ
ซึ่ง เหมือนกับว่าเขามองว่าโปรเจกต์นี้30ปีนะแล้วเขาก็ลงทุนเท่านี้กู้เท่านี้แล้วเขาก็มีผลตอบแทนที่คงที่ชัดเจนไปตลอดอายุสัญญานะครับ พี่เลยมองว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่ ไม่ได้มองว่าเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าไงเดีย ที่แบบ <coughs> มันจะถือแล้วคุณก็นอนหลับฝันดีไปได้แบบไปได้100 ปีมันก็ไม่ใช่อ่ะนะครับ
แต่
ครับ
โบรกเกอร์เขามองไง
ไม่
คือที่สรุปมาเนี่ยก็คือแบบก็คือโบรกเกอร์เขาบอกว่าราคาเป้าหมายคือตรงนั้นน่ะ มันเท่ากับ เขาก็ไปหาข้อมูลอะไรที่พี่บอกมาแล้วหรือเปล่าแล้วก็มาเป็นคำข้อสรุปเนี่ย
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ไงเบิร์ตต้องเข้าใจว่ามุมมองนึงอ่ะที่อยากจะให้มองก็คือว่าคำถามคือสิ่งที่โบรกเกอร์มองเนี่ยกับสิ่งที่นักลงทุนทั่วไปมองเนี่ยอาจจะคนละมุมกันก็ได้เบิร์ต คือเวลาที่เราลงทุนเนี่ยนะครับ เวลาที่เราลงทุนเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2มุมเบิร์ตหนึ่งคือเราคิดถูก
อืม
กับสองเนี่ยนักลงทุนคนอื่นคิดถูก
อ่า
มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้ หนึ่งเราคิดถูกสองคนอื่นคิดถูกนะครับ ซึ่งการที่ราคาหุ้นเนี่ยหนึ่งตัวนะครับมันไม่สะท้อนราคาที่โบรกเกอร์คิดเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมคำตอบนะครับเป็นไปได้ครับเบิร์ต
อืม
เป็นไปได้สบายๆครับเบิร์ต เป็นไปได้อย่างเรียบง่ายเลยครับ โบรกเกอร์อาจจะผิดก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าต้องศึกษาให้ละเอียดจริงๆนะครับสุดท้ายนักลงทุนอาจจะผิดเองก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่การพี่บอกว่างี้การที่เราเนี่ยไม่มีความรู้แล้วก็ไม่สามารถประเมินมูลค่าเองได้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยต้องเชื่อโบรกเกอร์เสมอไปเนี่ยอันนี้พี่ว่าก็ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเพราะคุณก็จะไม่รู้ว่า ราคาที่โบรกเกอร์ให้มาเนี่ยที่บอกว่าโอ้แพงสูงมากเลยอะไรเงี้ยคำถามคือ แล้วคุณหามาได้ใกล้เคียงกับเขาไหมล่ะเพราะต้องเข้าใจนะครับว่าบางโบรกเกอร์เองเนี่ย อาจจะนะครับอาจจะมีมุมมองที่สุดโต่งก็มีเหมือนกันนะ มีมุมมองที่สุดโต่งก็มีเหมือนกันนะ
อืม
คือกลยุทธ์ของแต่ละโบรกเกอร์ไม่เหมือนกันนะเบิร์ตพี่เคยเห็นหุ้นบางตัวนะครับขอย้ำว่าบางตัวนะครับ สมมติราคาตอนนี้อยู่ที่7 บาท นะสมมตินะหุ้นตัวนี้ราคาอยู่ที่7 บาทนะครับโบรกเกอร์ A นะบอกว่าราคาตัวนี้จะขึ้นไป15 บาท
อืม
ให้ราคาเหมาะสมว่า15 บาท โบรกเกอร์ B พอดีหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวเล็กมีโบรกเกอร์ให้ราคาแค่2โบรกเองโบรก A กับโบรก B โบรก A บอก15 บาทตอนนี้7 บาทนะแปลว่ามี upside 100% ใช่ปะ
ครับ
แต่โบรก B บอกว่าราคาหุ้นตัวนี้ควร5 บาทครับเบิร์ต
<laughs> เออ
เนี่ยในคำถามพี่ถามว่า แล้วเราควรจะเชื่อโบรกเกอร์ไหนดีล่ะในเมื่อโบรกเกอร์นี้บอกว่าต้องซื้ออ่ะเพราะมีกำไรอีก 100% โบรกเกอร์นี้บอกคุณต้องขายอ่ะเพราะคุณกำลังจะขาดทุนอีก 30% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เนี่ยมันคนละมุมกันเลย
อ่าแล้วถ้าเป็นกรณีว่าโบรกเกอร์ห้าเจ้า ให้ราคาใกล้เคียงกันจริงๆอันนี้เคยถามพี่ไปแล้วล่ะแต่ถามเผื่อคนเพิ่งมาฟัง ก็คือเราก็ซื้อไม่ทันอีก <laughs> เพราะราคามันขึ้นไปก่อนแล้ว
มันก็ไม่แน่ เพียงแต่ว่า คือ key อ่ะพี่คิดว่ามันเป็นแบบนี้พี่คิดว่าการคือบอกก่อนนะออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้บอกว่าโบรกเกอร์ไม่เก่งนะครับบอกเลยว่าโบรกเกอร์นักวิเคราะห์โคตรเก่งเก่งทุกคนมีความรู้เยอะทุกคนแต่ ถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะว่าหลักการคิดราคาประเมินราคาของเขาคืออะไรเนี่ยเราแบบหลับหูหลับตาใช้ราคาของเขาเนี่ย ราคาทุกราคานะครับที่โบรกเกอร์ให้ไว้นะครับมันขึ้นอยู่กับ assumption หรือสมมุติฐานเสมอ
อืม
ว่าถ้าบริษัททำกำไรได้เท่านี้
อืม
ราคาหุ้นควรจะเป็นเท่านี้เบิร์ดนึกออกปะ
อ่า
คำถาม กำไรควรจะเป็นเท่านี้เนี่ยคำถามคือโบรกเกอร์เนี่ยต้องรู้ 100% ไหมมันจะต้องเกิดขึ้น 100% ไหมคำถาม
อืมผู้บริหารยังไม่รู้เลยบางที <chuckles> ครับ
ถูกต้องใช่ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีใครรู้อนาคตอะสุดท้ายอะว่าโบรกเกอร์ก็ได้แต่คาดการณ์จากข้อมูลที่มีมาจากผู้บริหารที่บอกมาแต่ทุกอย่างมันก็ผิดพลาดกันได้อะใช่ไหมครับ
อืม
นะประมาณนี้ก็อย่างที่บอกว่าราคาหุ้นที่เขาให้ไว้อะมันอยู่บนสมมติฐานว่าเอ้ยต้องบริษัทต้องทำกำไรได้เท่านี้นะอัตรากำไรเท่านี้นู่นนี่นั่นโน่นเท่านี้นะแต่ตัวอย่างนี้นู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจมันอะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจมันแล้วเราก็ คิดราคาเองออกมาได้แล้วก็ใกล้เคียงกับที่โบรกเกอร์ให้อะไรเงี้ยแล้วก็ <coughs> โอเคนะครับก็ ซื้อลงทุนได้ว่ากันเถอะนะครับ
อืม
และอีกทีก็คือพี่ว่าสุดท้ายมันก็กลับมาที่เรื่องเดิมๆว่าเราต้องเข้าใจธุรกิจนั้นจริงๆแล้วก็ <coughs> สามารถหามูลค่าเหมาะสมเองได้สามารถหาส่วนลดเองได้นะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงก็ที่กลยุทธ์เรื่องเดิมๆอ่ะเบิร์ต
อืม
นั้นถามว่าหุ้นนี้เป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าหุ้น VI เนี่ยพี่ก็ คงตอบแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า คำถามคือส่วนลดที่ว่าเนี่ยมันก็มาจากโบรกเกอร์ให้อ่ะมันไม่ได้เราก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ศึกษาเองด้วยว่าบอกตรงๆก่อนนะครับก็ไม่ได้ศึกษาเองด้วยอะไรเงี้ยก็เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าหุ้นตัวนี้มันมีส่วนลดจริงๆหรือเปล่านะครับประมาณนี้
อืม อ่ะโอเคสำหรับคำถามนี้อ่ะคำถามต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะดีนะจาก